ล้างหน้าเสร็จสเปรย์น้ำแร่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ลดใต้ตาแห้ง WANIKA eye gel นะคะ ผิดกล่องผิดผิดหลอด อันนี้หมด ใช้นิดเดียวเพื่อบำรุงใต้ตาไม่ให้มันแห้ง แล้วก็ที่เป็นเส้นใต้ตาเนี่ยมันจะตื้นขึ้น น้อยมาก ซื้อเถอะค่ะคุ้ม แล้วก็เวลาแต่งหน้าเนี่ยจะทำให้ตาเราเนี่ยมันไม่แห้งด้วยใต้ตามันจะได้ไม่เป็นเส้นๆ จะได้ไม่ไปเน้นริ้วรอย ตามด้วย WANIKA WANIKA เซรั่มตัวนี้ ทำให้ผิวเนี่ยสมดุล แล้วก็คุมมันได้ระดับหนึ่ง หมดแล้วเร็วของพี่วิน ใครที่หน้าเหี่ยวหน้าแห้งใช้ได้ทุกกรณีเลยค่ะหน้าจะได้อิ่มแล้วก็ฟูขึ้น เวลาแต่งหน้าจะได้สวยๆจะได้ติดทน ตามด้วย WANIKA เจลครีม ตัวนี้ทำลงไปปุ๊บหน้าเราเนี่ยจะยกกระชับขึ้นสี่ชั่วโมงค่ะ สุดยอดทาก่อนแต่งหน้านี่สุดยอดเลย WANIKA กันแดดโสม โอเคขั้นตอนบำรุงหน้าเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้รอทุกอย่างเซ็ตเข้าหาหน้าก่อนนะอย่าใจร้อนอย่าเพิ่งลงเมคอัพตัวอื่นๆนะเวลาลงบำรุงเนี่ยต้องให้เขาเซ็ตก่อนแต่ละตัวแต่ละตัวให้เขาทำงานแป๊บนึงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาลงรองพื้นกัน เอาละเสร็จแล้วทีนี้ใครที่หน้ามันแล้วก็รูขุมขนกว้าง รูเนี่ยกว้างต้องการอำพรางใช้ตัวนี้เลยค่ะ primer ยี่ห้อไปหาซื้อกันเองนะ เขาเรียกว่า primer <laughs> ลงก่อนรองพื้นลงก่อนแป้งถ้ากรณีใครที่ <coughs> ขอโทษค่ะใครกรณีที่ไม่ลงแป้งเอ่อไม่ลงรองพื้นให้ลงแป้งเนี่ยต้องใช้ตัวนี้ก่อนลงแป้งนะใช้น้อยมาก พี่วินลงให้ดูนะพี่วินอ่ะไม่ใช้หรอกวันก่อนซื้อมาทำคลิป แค่นี้ทั่วหน้าได้แค่นี้เองค่ะแค่นี้ หรือลงเฉพาะจุดที่ตรงไหนบางคนทีโซนไงมันมันไม่ทั้งหน้าก็ลงเฉพาะตรงนั้นเขาจะไปเบลอรูขุมขนนะทำให้น้ำมันไม่ออกมาเครื่องสำอางก็จะติดแล้วก็ไปเบลอรูขุมขนกว้างๆให้มันดูเล็กลง หน้าที่เขาแค่นี้ค่ะ ใครมันทั้งหน้าก็ลงทั้งหน้าได้ลงน้อยนะลงบางๆเพราะว่าเนื้อเขาละเอียดเขาจะไปไปอุดรูขุมขนเราได้ โอเคทีนี้มาลงรองพื้นกัน เขย่าซะหน่อย แต่งหน้าเบาบาง ไม่ใช่แต่งหน้าเบาบางลงพื้นเบาบาง เนื่องจากฝ้าเราเหลือน้อยแล้วแต่ก็ยังเหลือนะยังเหลือ เราก็ใช้รองพื้นที่เนื้อมันบางเบาขึ้นได้ไม่จำเป็นต้องแบบเนื้อหนาๆแล้ว ก็ตีเขาให้เข้ากันซะหน่อย รุ่นนี้เนื้อบางเบาเนื้อค่อนข้างเหลว คุมมันติดทน เนื้อเนียนสวยล้อแสงแต่ไม่ปกปิด คำว่าไม่ปกปิดหมายถึงว่าคนที่มีปัญหาเยอะๆพวกกระเยอะๆฝ้าเยอะๆไม่ไม่สามารถช่วยได้นะคะ เสร็จเซตรองพื้นแล้วสำหรับใครที่ลงรองพื้นแล้วยังเห็นฝ้าอยู่ฝ้ายังโผล่อยู่จะมากจะเยอะ ก็พี่วินแนะนำตัวนี้นะตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของ แม็ก <coughs> ราคาพี่วินซื้อหลายปีแล้วนะห้าหกปีแล้วมั้ง พันหกร้อยเก้าสิบนะมีหกหกสีอยู่ในตลับนี้ สีรู้สึกจะเป็นสีพรีเมียมก็ไปหน้าเคาน์เตอร์เขาได้ เขาใช้จนหมดแล้วแหละไปหน้าเคาน์เตอร์ไปเคาน์เตอร์แบรนด์ของเขานะของ แม็ก แล้วก็บอกว่าต้องการคอนซีลเลอร์ที่ปิดฝ้าตัวนี้เขาจะแนะนำรุ่นนี้มาเลยเพราะว่ามันดีมาก ถ้าสมมติว่ายังอยู่นะ สมมติว่ายังไม่เปลี่ยนรุ่นเขาจะแนะนำรุ่นนี้ <coughs> ก็ทุกสีเนี่ยเอามาปิดฝ้าได้หมดเลยพี่วินเนี่ยจะใช้ตัวสีอมส้มเนี่ยมากที่สุดก็หมดแล้วนะ หมดแล้วแงะมันไม่ออกแล้ว ก็กรณีมีฝ้าเหลืออีกนิดหน่อย สีโทนอมส้มมันก็อำพรางฝ้าอยู่แล้วแหละ ส้มชมพูพีชพีชพวกนี้อำพรางฝ้าได้อยู่แล้วเนี่ยกรณีมีฝ้าให้เราเห็น ก็ลงตัวนี้ได้ ปิดสนิทเลย ทีนี้ก็ให้ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยเขาเซ็ตเข้าหาตัวรองพื้นอย่าเพิ่งไปซับแป้งนะอย่าเพิ่งไปซับแป้งอันนี้อันนี้กลืนแล้วของพี่วินกลืนแล้วแล้วก็ลงแป้งฝุ่น เอ็ม ที ไอ ใช้แปรง เป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะโปร่งแสง กด โอเค เสร็จหน้าเรียบร้อยเดี๋ยวมาเขียนคิ้วกัน ดินสอเขียนคิ้วต้องเหลาก่อนทุกครั้งนะคะเหลาก่อนทุกครั้ง ให้แหลมแล้วก็ไม่ให้มันโดนแป้งไง ก่อนที่จะเขียนแล้วมันจะเขียนสวยเขียนคม เอาตามโครงก่อน พี่วินอาจจะไปสักคิ้วแล้วก็ไม่ว่างไปสักทีหนึ่งขี้เกียจมานั่งเขียนคิ้วบอกตรง คือว่าไอ้ที่ไม่ว่างอ่ะร้านร้านที่พี่วินอยากไปเขียนคิ้วเออไปสักคิ้วน่ะมันคิวมันนาน แล้วก็เรากลัวว่าพอเราจองคิวแล้ว พอถึงเวลาปุ๊บคิวมันตรงกับหมอนัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มัดจำไปแล้วเสียตังค์เปล่าอย่างเงี้ยคือมันไม่มีการเดินเดินเข้าไปแล้วทำได้เลยมันไม่มีไง แต่ร้านแบบนั้นคือร้านไม่สวยไงเขียนไม่เก่ง ก็ไม่กล้าเดินเข้าไป ร้านเก่งๆก็ต้องจองคิว มันก็เลยไม่ลงล็อกสักที โอเคคิ้วมาทีนี้มางัดดั้งกัน ใช้ตัวนี้งัดดั้งนะคะแปรงกลม แปรงกลมหรือว่าแปรงหัวตัดก็ได้ มือใหม่ค่อยๆลงนะค่อยๆลง เดี๋ยวจะแก้ไขยาก แก้ปลายก่อน แล้วก็ไล่ไปตรงกลาง ทำเครื่องหมายไว้ สองฝั่ง แล้วก็หัวคิ้ว แล้วก็ค่อยๆเชื่อมกัน อืมเห็นไหม สันมาละ แล้วก็เกลี่ยลงข้างค่ะเกลี่ยลงข้าง เกลี่ยให้มันดู slope นะ คนที่มีดั้งโด่งเยอะๆแล้วไม่ต้องงัดดั้งมากๆหรอกนะคะ ดูแล้วมันตลกแต่คนที่ไม่มีดั้งอะงัดเลยงัดให้ดั้งมันเกิด อย่างพี่วินไม่มีดั้ง งัดให้มันมีดั้ง สร้างเงาสร้างเงาให้มีดั้ง นะดูมีดั้งเมื่อกี้มันไม่มีเมื่อกี้มันเรียบมันลากไปกับผิวเลย ตอนนี้มีละตอนนี้มีละ ทีนี้ก็มาตากันวันนี้หยิบพาเลตนี้นะหยิบสีทอง น้ำตาลอมทองตัวนี้ใช้แปรงด้ามใหญ่นิดนึงก็จะได้ฟุ้งๆ ปลายออกมาแล้วก็เคาะออก เคาะส่วนเกินออก จิ้มนี้เลย ตรงเบ้าตาเลยเราคนเรามันจะมีเบ้าตานะเนี่ยอ๋อตรงนั้นก็เกลี่ยลงมาไปปิดฝั่งปิดฝั่ง ก็เกลี่ยให้ทั่วเบ้าตา ค่อยๆ ทีละนิดทีละนิด สำหรับมือใหม่ค่อยๆลงทีละนิดทีละนิด เวลามีปัญหามันจะแก้ไขง่าย ถ้าถล่มก่อนเนี่ยมัน มันแก้ยากบางครั้งถึงขั้นต้องล้างหน้าออกเลย ถ้าคนที่แก้ไม่เป็น เนี่ยเบ้าตานะ พอเบ้าตาเป็นเกณฑ์แล้วก็งัด ค่อยๆเกลี่ยให้ทั่ว ทีนี้ก็ใช้แปรงด้ามเล็กเนาะสีเดิมสีเดิม เขียนขอบตาล่าง หางตาข้างล่างกับข้างบนให้เขาเชื่อมกันนะคะให้เขาเชื่อมกันเนาะจะได้ไม่หลอก วันนี้เราทาอายแชโดว์สีเดียวนะ ทีนี้ก็มาอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ก็เหมือนกันลงสักสามจุดนะในลูกตาเนี่ยแล้วค่อยเชื่อมต่อ อลงตรงกลางก่อน แล้วก็หางตา ก็หัวตาเนี่ยลงไปสักสามจุดแล้วเชื่อมต่อ ถ้าลากทีเดียวมันมักจะไม่ตรง เอาให้ติดเอ่อแนวขนตานะคะอย่าให้มีช่องว่างนะ เพราะว่าเราจะไม่เขียนอินไลเนอร์ มันแสบลูกตา ขอบตามันก็จะดูคมขึ้น ตรงไหนแหว่งก็เติม ลากระยางตานิดนึงกรณีอยากให้ตาดูโตขึ้น ไปเลยที่นึง ส่วนขอบตาล่างพี่วินจะใช้แบบฝุ่นนะก็แปรงด้ามเล็กๆแบบฝุ่น ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนี่ เอามาเขียนทับขอบตาล่างนิดนึง ตามันก็จะดูโตขึ้นอีกนิด นี่ก็ดัดขนตากัน แล้วก็มาติดตาข่ายตาสองชั้น ติดให้เหลือเอ่อขอบบนสุดของตาข่ายเหนือชั้นที่เราพับขอบตานะคะ ชั้นพับอ่ะนิดนึง เหนือรอยพับนิดนึง มันจะได้ยึดตาเราให้ขึ้น ตาข่ายทำตาสองชั้นเนี่ยนอกจากทำตาสองชั้นแล้วยังจะแก้หนังตาตกนะใครที่หนังตาตก แล้วก็แทบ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 ให้กามติด ตาก็จะสองชั้นหนังตาตกก็จะแก้ได้ โอเคตาสองชั้นมาเห็นไหมคะตาสองชั้นหนังตาหางตกแล้ว มันก็จะดูเด็กขึ้นคนเราถ้าหนังตาไม่ตกใช่ไหมถ้าหนังตาไม่ห้อยมันจะดูเด็กขึ้นก็มาปัดมัสคาร่ากัน หมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว เครื่องสำอางหมดแล้วเลย ทีนี้มาติดขนตาปลอมกัน เป่ากาวให้หมาดก่อนนะคะก่อนที่จะลงนะ โอเค ช่วงนี้ก็พอจัดเสร็จก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันรอกาวแห้งกาวที่มันขาวๆเห็นขาวๆเดี๋ยวมันจะแห้งแล้วก็สีจะใสไปเลยนะคะ โอเค ทีนี้มาลิปสติกกัน สีน้ำตาลอันนี้ของ ของ L'Oreal ของ L'Oreal ผสมนิดนึง กลับมาผสมน้ำตาลอีกนิด โอเคทีนี้มา shading หน้ากัน สองสีผสม เก็บคาง เก็บส่วนเกินค่ะให้มันเราแรงเงามันอ่ะมันจะได้ไม่พุ่งออกมา เก็บกรอบหน้า ให้มันดูเล็กลงอีกนิดนึงให้เป็นเงาเป็นเงา ให้หน้าดูต่อต่อ ทีนี้เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงแล้วกัน ทีนี้ไฮไลท์ไฮไลท์ให้หน้ามันดูพุ่งเราก็จะใช้ ส่วนที่มี shimmer shimmer ส้มตัวนี้ สว่างหน่อย ใต้ตา ใต้ตาลึกๆให้มันดูพุ่ง หน้ามันจะมีมิติถ้าเราต้อง shading ต้องไฮไลท์หน้าเรามันจะมีมิติเห็นไหมมันมีสีเข้มสีพอดีสีสว่างในหน้าเราแล้วมันจะสวย ให้จมูกมันดูพุ่ง ตรงร่องทำให้ร่องมันดูตื้นขึ้น ก็ใช้ไฮไลท์เก็บรายละเอียดได้ จะใช้แปรงด้ามเล็กๆก็ได้นะคะตรงร่องแก้มเก็บร่องแก้ม ทีนี้พี่วินจะเติมแก้มนิดนึง พี่วินเปลี่ยนสีปากเลย ใช้สีน้ำตาลหนึ่งเดียวดีกว่า สีน้ำตาลแท่งแรก โอเคพอทุกอย่างจบใช่ไหมเราก็ล็อกเครื่องสำอางด้วยสเปรย์น้ำแร่อีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าทำให้หน้าชุ่มชื้นแล้วก็การที่เราฉีดสเปรย์น้ำแร่หลังจากเราแต่งหน้าเนี่ยมันจะทำให้เครื่องสำอางทุกตัวที่เราอัดอัดอัดเนี่ยมันกลืนเข้าหากันแล้วก็ทำให้เอ่อเครื่องเครื่องสำอางเนี่ยมันจะติดทนกับหน้าแล้วหน้าเราจะชุ่มชื้นตัวนี้ สองสาม ชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงฉีดได้นะคะเวลาเรารู้สึกว่าเออหน้ามันเริ่มเริ่มเหนื่อยเริ่มเพลียเริ่มแห้งฉีดสเปรย์น้ำแร่อัดเข้าไปได้ ช่วงที่โดนก็อย่าเพิ่งไปโดนมันนะช่วงที่สเปรย์น้ำแร่ยังไม่แห้งนะยังไม่ซึมเข้าหน้า เดี๋ยวมาตอนที่วินเซ็ตผมเนาะ โอเคเซ็ตผมเรียบร้อยดี ไปทำทรงใหม่ไม่ใช่ทรงใหม่ไปทำสีมาค่ะทำเองนะทำเอง วันนี้ก็สอนมือใหม่แต่งหน้าง่ายๆฉบับง่ายๆไม่ขั้นตอนไม่เยอะทาแบบสีพื้นๆก่อนเนาะ หวังว่าทำกันได้นะคะก็ ทำให้ดูกันแล้ว ขอโทษค่ะ หัวใจของการแต่งหน้านะอันดับแรกเลยเพื่อนๆต้องเตรียมผิวต้องเตรียมผิวให้แบบ ให้ดีที่สุดแล้วการแต่งหน้ามันจะออกมาเนี้ยบแล้วก็มันจะติดทนแล้วมันจะปังการเตรียมผิวก็คือการใส่พวกสกินแคร์ต่างๆก่อนที่จะลงเมคอัพพวกนี้เพื่อนๆค่ะ มีผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ทำให้การแต่งหน้าเราเนี่ยมันออกมาดีแล้วก็ แต่งเสร็จไปเหอะติดทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเลือกเครื่องสำอางให้เป็นด้วยนะเลือกให้เป็นให้เหมาะกับสภาพผิวหน้าของเราเครื่องสำอางบางทีถูกเกินไปมันก็ไม่ไหวนะ บางทีแพงเกินไปก็ไม่ไหวไม่ไหวที่จะซื้อแต่ถูกเกินไปคือมันไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเลือกเครื่องสำอางเดี๋ยวนี้มันก็มีพวกยูทูบเบอร์หรือว่าใน TikTok เขาจะรีวิวกันนะที่รีวิวแล้วเออมันพอใช้ได้ราคาไม่สูงก็หาซื้อกันมาใช้นะหาซื้อกันพี่วินก็คนหนึ่งแหละที่ชอบลองของที่ราคาค่อนข้างต่ำแล้วก็ถ้าดีก็จะมาแนะนำกันในการดีหมายถึงว่าเหมาะสมกับราคาเราสามารถที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อการซื้อให้มีประโยชน์สูงสุดเงินทองหายากพี่วินย้ำย้ำบ่อยพอนึกถึงเรื่องพวกนี้พี่วินจะย้ำเงินทองหายากใช้ของให้คุ้มกับ <coughs> กับกับราคาที่ซื้อมาแล้วก็การซื้อก็มีหลักในการซื้อนิดนึงก็ดูพวกรีวิวต่างๆนี่แหละค่ะพี่วินหนึ่งในนั้นนะที่รีวิวจริงใจ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ กดติดตามพี่วินแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะที่มันเป็นรูปกระดิ่งแล้วมันมีภาษาเขียนว่าแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อนๆต้องกดตรงนั้นด้วยนะเวลาพี่วินโพสต์คลิปเพื่อนๆก็จะได้เห็น